สวัสดีครับ วันนี้ติดตั้งเบาะวีโก้แชมป์นะครับ ใส่ครบชุดเลย มีคู่หน้านะครับ แล้วก็เบาะแคปแล้วก็ยางปูพื้น คันนี้ใส่สีแดงนะครับ แต่ในภาพมันจะออกสีชมพูนิดนึงนะครับ จริงๆมันเป็นสีแดงดำแลบแดง เย็บด้ายแดงนะครับ เบาะแคปแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ มีโครงเหล็กด้านใน ราคา 5,200 บาท ติดตั้งตรงรุ่นนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ยางปูพื้นนะครับ ปูพื้นก็ดำแลบแดงนะครับ สีดำแลบแดง แต่แสงอาจจะเพี้ยนนิดนึงครับ คู่หน้า 2,800 บาทนะครับ แล้วก็ปูพื้น 2,500 ครบชุดก็ 10,500 บาท คู่หน้าจะหุ้มแบบสวมนะครับ สวมทับเบาะเดิมเบาะเดิมยังอยู่นะครับ ไม่ได้แกะออก ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ขอบคุณครับ